ทำงานน้อยแต่ได้เงินมากมีจริงหรอ หลายๆคนค่ะทำงานหนักมาก อย่าลืมชีวิตคนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่หลายๆคนค่ะทำมากกว่า สิบ ชั่วโมง แต่ทำไมมันมีผลลัพธ์น้อย จริงๆแล้วค่ะมันคือยานพาหนะต่างหากที่มันแตกต่างกัน เป็นเพราะว่าวันนี้ค่ะอยู่ในลู่ทางที่ไม่ใช่ทำงานแทบตาย มันก็ไม่สามารถที่จะรวยได้ เพราะว่าอะไรคะจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดหรอกนะ แต่วันนี้ค่ะมันจะดีกว่าไหม ถ้าสมมุติว่าเราใช้เวลาน้อยแต่ทำได้มาก เหมือนมีสุขเนี่ยทุกวันนี้ค่ะเทรดทองค่ะเลือกสิ่งนี้เพราะว่ามันทำให้มีสุขเนี่ยทำแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมง ฟังนะคะหนึ่งชั่วโมง แต่ได้รายได้มากกว่าการเป็นแอร์ในอดีตทั้งเดือนค่ะ และนี่แหละค่ะทำให้มีสุขตั้งใจศึกษามันอย่างจริงจัง เพราะใครหลายๆคนมองว่าเฮ้ยนี่มันเสี่ยงสูงนี่มันเป็นการพนันหรือเปล่า มันหลอกลวงหรือเปล่า ทางนั้นทางนี้จะบอกกับทุกคนค่ะว่า การที่เรามีความรู้ค่ะ มันคือสิ่งที่จะเอาไปจัดการความเสี่ยง การเทรดทองมันคือความเสี่ยงที่สูงมาก บอกเลยค่ะว่าถ้าไม่มีความรู้จะมีเท่าไหร่ จะมีเป็นแสน จะมีเป็นล้าน จะมีเท่าไหร่ก็หมดค่ะเพราะความไม่รู้ย่อมแพงกว่าเสมอ ดังนั้นนะ วันนี้ค่ะ เริ่มต้นเอาความรู้ก่อน มีสุขมีคลิปฟรีในบ้านแดงเยอะเลย และที่สำคัญนะ ถ้าเกิดว่าใครค่ะ อยากที่จะมาเรียนรู้แล้วก็ผ่านเวิร์กช็อปไปด้วยกัน มีสุขมีคอร์สทำบุญนะคะ สอนฟรีค่ะ ทักไปที่บ้านเขียว Happy Trader Family มี at ข้างหน้าด้วยนะ แล้วก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ มีสุขภาพวิเคราะห์เป้าประสงค์ก็คือให้คุณรู้ค่ะว่าวิเคราะห์เองยังไง เทรดเองยังไง โดยเราไม่ต้องพึ่งพา อี เอ Robot Copy Trade หรือว่าวิ่งหาแต่อยู่ในห้อง Signal ตลอดเวลาค่ะ เพราะวันใดวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่สามารถจัดการได้ในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนจริงไหมคะ มันทำให้คุณนั้นพอร์ตแตก แต่ถ้าวันนี้ค่ะเราดูหน้างานเป็นวิเคราะห์เองได้แบบนี้มันจะทำให้เติบโตแบบยั่งยืนได้จริงๆ ดังนั้นค่ะ ใครที่สนใจและก็อยากที่จะเรียนรู้แบบจริงจัง อยากที่จะเทรดเองเป็นวิเคราะห์เองได้ ก็สามารถมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ